เมื่อพูดถึงคำว่าแข็งแกร่งที่สุด ภาพของสิงโต ช้าง หรือหมีกริซลี่คงแวบเข้ามาในหัวของคุณใช่ไหม แต่ถ้าผมจะบอกว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันแค่ขนาดตัวล่ะ ถ้าเราเนี่ยจะวัดแบบขนาดต่อขนาด ปอนด์ต่อปอนด์เอาความแข็งแกร่งเนี่ยมาเทียบกับน้ำหนักตัว ยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องหลีกทางให้กับแชมป์ที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง ในวันนี้เนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปทลายภาพจำเดิมๆกับ10 อันดับสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับขนาดตัว ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าสัตว์อะไรบ้างคือจอมพลังที่แท้จริง กอริลลา คิงคองนั่นเองราชันแห่งพงไพร แต่เดี๋ยวก่อนเราคงคิดว่าเอ้ยกอริลลาอันดับ 10 เองเหรอวะ ใช่แล้วนี่ความน่าทึ่งของการจัดอันดับในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในอันดับ 10 ของ list เรา แต่กอริลลาเองก็ครองตำแหน่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัวนะครับ พวกมันเนี่ยสามารถยกของ ที่มีน้ำหนักมากถึง 10 เท่าของน้ำหนักตัวมันเอง ก็เกิดผู้เห็นภาพง่ายๆก็คือกอริลลาตัวเต็มวัย1ตัวเนี่ยมีกำลังมากพอที่จะยกรถยนต์ได้ทั้งคันแบบสบายๆทีเดียว และนี่คือมาตรฐานความแข็งแกร่งที่เราเนี่ยจะใช้เป็นตัววัดนะครับตั้งต้น เป็นการอุ่นเครื่องไงว่าโอ้โหกอริลลาแข็งแกร่งขนาดนี้ และอันดับต่อไปจะขนาดไหนเนี่ย ซึ่งอันดับที่ 9 นี้ก็คาดไม่ถึงนะครับนึกว่าจะสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนี้ อันดับ 9 นี่คือจิ๋วหลิวมาก นั่นคือมดตัดใบไม้ Leaf Cutter Ant แต่อย่าให้ขนาดที่เล็กจิ๋วเนี่ยมันหลอกคุณได้นะครับ ด้วยกรามที่แข็งแกร่งราวคีมเหล็ก มดตัดใบไม้สามารถคาบและแบกใบไม้ ที่หนักกว่าน้ำหนักตัวมันเองเนี่ยได้ถึง 50 เท่า ก็ลองเปรียบเทียบเนาะ สมมุติถ้าคนเราเนี่ยมีพลัง เหมือนกับตัวมดตัดใบไม้เนี่ย เราสามารถใช้แค่ฟันของเราเนี่ยในการงับและยกรถกระบะได้ทั้งคันเลยนะครับเรียกว่ามันดูโคตรเจ๋งมากๆมิน่าทำไมคนถึงมีซุปเปอร์ฮีโร่พลังแมลงมาเนาะ ในโดราเอมอนเองก็มีของพิเศษที่ทำให้คนเนี่ยมีพลังของแมลงด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อ show off แต่พวกมันถูกใช้เพื่อเกษตรกรรม ใบไม้ที่แบกกลับไปเนี่ยไม่ได้เอาไว้กินเองนะครับ แต่เอาไว้ใช้เพาะเลี้ยงเชื้อราซึ่งเป็นอาหารหลักพวกมันในรังใต้ดินอันซับซ้อนนี้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพลังน่าเหลือเชื่อในโลกของแมลง อันดับต่อไปเนี่ยเราจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไปพบกับนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในเวหา คือนกอินทรีนักล่าลิง Crowned Eagle หรือบางครั้งก็เรียกว่าอินทรีสวมมงกุฎก็ Crowned Eagle เนาะ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่
El águila
ความแข็งแกร่ง
es un ave
ของนักล่าเวหาพันธุ์นี้เนี่ย
que el águila
ไม่ได้วัดกันแค่การยกของ นิ่งๆ
los cielos africanos.
แต่มันคือพลังในการบินโฉบและฉีกกระชาก
Nada es
ให้เหยื่อเนี่ยขึ้นจากพื้นนะครับ ซึ่งต้องใช้พลังงานมหาศาลทั้งจากปีกและกรงเล็บจนนกอินทรีนักล่าลิงตัวนี้เนี่ยสามารถล่าและยกเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักตัวมันเองขึ้นจากพื้นได้ เหยื่อหลักของมันเนี่ยคือลิง หรือแม้กระทั่งละมั่งขนาดเล็ก ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจหนักได้ถึง 15 กิโลกรัม ก็เรียกว่าเราในภาพตาม มันก็เหมือนคนธรรมดาที่ต้องวิ่งไปอุ้มคนอีกคนหนึ่งที่ตัวใหญ่กว่า และกระโดดขึ้นไปบนฟ้า พลังของปีกและกรงเล็บของมันนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน อ่ะจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า อันดับต่อไปเราจะกลับลงมาสู่โลกของแมลงอีกครั้งแล้วแมลงเนี่ยก็มีอะไรเจ๋งๆมากมายเนาะแต่คราวนี้เนี่ย เราไม่ได้พูดถึงพลังยก แต่เป็นพลังระเบิด ที่ทำให้คุณยังต้องตะลึงแมลงอะไรวะเกี่ยวกับระเบิด มันคือด้วงกว่างดาวแดง Frog Leg Beetle หรือว่าด้วงขาเขียดนั่นเอง แค่ขาหลังของมันเนี่ย ก็คงพอจะเดาได้ใช่ไหมว่า ความเจ๋งของมันเนี่ยคืออะไร ใช่แล้วมันคือการกระโดด แต่ไม่ใช่การกระโดดธรรมดาธรรมดา ขาหลังที่ดูเหมือนน่องของนักกีฬาโอลิมปิกคู่นี้ คือสปริงบอร์ดชีวภาพชั้นยอด มันสามารถดีดตัวเองให้พุ่งไปข้างหน้าได้ไกลกว่าความยาวลำตัวถึง 100 เท่า เมื่อเราเทียบกับคนเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ยกระโดดได้แบบเจ้าด้วงตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถ กระโดดจากสุดฝั่งหนึ่งของสนามฟุตบอลไปยังอีกฝั่งได้ ในการก้าวกระโดดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องตั้งท่า แค่ย่อตัวแล้วก็กระโดด มันคือพลังการระเบิดเท้าที่น่าทึ่งจริง พลังการกระโดดมหาศาลนี้มีไว้เพื่อหลบหนีจากศัตรูในชั่วพริบตา เป็นกลไกการเอาตัวรอดที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดอย่างหนึ่งในโลกของแมลงเลยก็ว่าได้ พลังกระโดดยังเจ๋งขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นพลังยกของจริงๆล่ะ อันดับต่อไปเราจะพบกันหนึ่งในแมลงที่ชื่อว่าเป็นเฮอร์คิวลิสแห่งพงหญ้ากันเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าเจอในบ้านนะครับ หลายครั้งมันจะมาที่บ้านบ่อย ผมก็เจอประจำด้วงแรดหรือว่า Rhinoceros Beetle
Conseguido
ชื่อของมันเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
semana el escarabajo rinoceronte gigante
เจ้าเขา ที่ดูเหมือนนอนและนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีไว้แค่ดูเท่ๆ
De estos
แต่มันคือเครื่องมือทรงพลัง
produce al frotarse las patas
ที่ใช้ในการต่อสู้กับคู่แข่ง
y su propósito es ahuyentar a los
และใช้ขุดดินเพื่อหาอาหารหรือที่หลบภัย
Nunca me
และเมื่อพูดถึงพละกำลัง
y me sirvió para mantener
ด้วงแรด คือหนึ่งในสัตว์
día.
ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไม่มีข้อกังขา
A C
มันสามารถยกของที่หนักกว่าน้ำหนักตัวมันเองเนี่ยได้มากถึง 850 เท่า
Me quedé
810 เท่ามันขนาดไหนอะ
de este escarabajo rinoceronte.
ก็ สมมติเราคือมนุษย์ด้วงแมน Beetle Man เนี่ย
Están locos. La
เราสามารถแบกรถถังได้หนึ่งคันไว้บนหลัง แล้วเดินไปไหนมาไหนได้แบบชิวๆ หรือถ้าจะเวอร์กว่านั้น คือเราเนี่ยแบกวาฬสีน้ำเงินได้ทั้งตัวนะครับ คือหนักเป็นร้อยๆตันเนี่ยเราก็แบกได้ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย แต่พลังของมันเทียบเท่าซุปเปอร์ฮีโร่ในหนังเลยทีเดียว
Que era un para luchar entre ellos
แต่เชื่อหรือไม่ว่าไอ้พลังที่มากกว่า
el derecho a
810 เท่ามันมีอีกนะ
y mira su
อันดับต่อไป
cara.
เราจะออกจากป่าและทุ่งหญ้า
En forma de masa y
ดำดิ่งสู่โขดหินริมทะเล
depredadores que
เพื่อไปพบกับจอมพลัง
sufrir un doloroso en
ในรูปแบบที่คุณเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึง
de
มันก็คือหอยฝาชีหรือว่าลิมเป็ด หลายคนจะมองว่า เอ้า มันก็แค่หอยธรรมดาธรรมดาที่เกาะอยู่บนหิน แต่คุณรู้ไหมว่าภายใต้เปลือกที่ดูเรียบง่ายนี้ ซ่อนกล้ามเนื้อที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรสัตว์เลยก็ว่าได้นะครับ
Limpets
เท้าของมัน เนี่ย
are also referred to as limpets
ทำงาน เหมือนกับปั๊มสุญญากาศชั้นยอด
similarity
สามารถสร้างแรงยึดเกาะที่ต้านทานแรงดึงได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเนี่ยถึง 4,000 เท่า
species ecosystems. True limpets have a simple
พอลืมด้วยว่ามันอยู่ริมชายหาดมันโดนคลื่นซัดตลอดเวลาหลายครั้งเนี่ยมันก็โดนคลื่นซัดนะครับ
shell. Of feeding on whatever available.
สมมติถ้ามนุษย์เราเนี่ย มีพลังยึดเกาะแบบหอยฝาชี
However, some species
เราสามารถใช้มือเปล่าๆเกาะผนังตึกและปล่อยช้าง50ตัวมาดึงเราก็ยังไม่หลุด มันคือสุดยอดพลังแห่งการต้านทานแท้จริง ทั้งหมดนี้เพื่อการเอาชีวิตรอดเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ย
Most are only
ถูกคลื่นซัดหายไปในทะเล
smaller, flatter shells
อ่ะ
than
จากพลังที่มองเห็นได้
water.
สู่พลังที่เกาะที่มองไม่เห็น
Limpets of the
แล้วอันดับต่อไป
intertidal zone are incredibly
เราจะดำดิ่ง สู่โลกที่เล็กจิ๋วลงไปอีก
sponges.
เล็กจนแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
Of their
แต่พลังของมันจะทำให้คุณต้องตะลึง
in order to
เพราะนี่คือไรหุ้มเกราะ Oribatid Mite เรียกว่ามันคือซูเปอร์แมนตัวจิ๋วเลยก็ว่าได้ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีขนาดเล็กมาก เล็กกว่าปลายเข็มหมุดเสียอีก เราจะพบพวกมันได้ตามดินหรือใบไม้ที่เน่าเปื่อยทั่วไป แต่ถึงจะตัวเล็ก พลังของมันนั้นกลับไม่ได้เล็กตามไปด้วย จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเจ้าไรหุ้มเกราะจิ๋วตัวนี้เนี่ย สามารถยกของที่หนักกว่าน้ำหนักตัวเองได้มากถึง 1,180 เท่า เรียกว่าตัวเลขเนี่ยโอ้โหทำลายสถิติด้วงแรดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยมีพลังแบบตัวไรแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถแบกหอไอเฟลทั้งหอได้บนหลังเลยทีเดียวนะครับ ดีนะที่ปัจจุบันไม่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เท่าคนและมีพลังแบบนี้ได้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นกับสัตว์ตัวเล็กไง เพราะมันต้องสมมาตรกันกับธรรมชาติเนาะอ่ะแต่ตัวเลขที่มากกว่า 1,100 เท่าเนี่ยก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะครับ เพราะอันดับต่อไป เราจะพบกับนักกลิ้งในตำนานที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันอย่างดี ถ้าใครดูสารคดีเนี่ย ยิ่งในป่าแอฟริกาเนี่ยก็น่าจะเห็นสารคดีที่พูดถึงตัวนี้บ่อยๆ พลังของมันและการยอมรับว่าเป็นที่สุดในหมู่แมลง นั่นคือ ด้วงขี้ควายหรือด้วงมูสัตว์ Dung Beetle ใช่แล้วเจ้าแมลงที่ทำงานหนักที่สุดในทุ่งหญ้าตัวนี้ คือหนึ่งในแชมเปี้ยนของเรา และก็อาจจะคิดว่าเอ้ามันก็แค่กลิ้งขี้นี่ แต่คุณรู้ไหมว่า ภารกิจอันต่ำต้อยแบบนี้เนี่ย ต้องใช้พละกำลังที่เหนือมนุษย์ขนาดไหน จากการบันทึกสถิติ ด้วงมูสัตว์เนี่ยและการยอมรับว่าเป็นแมลงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะมันสามารถกลิ้งและดันก้อนมูลสัตว์ ที่หนักกว่าน้ำหนักตัวมันได้มากถึง 1,141 เท่า
It's a choice piece.
ถึงตัวเลขอาจจะน้อยกว่าไรหุ้มเกราะนิดหน่อย แต่การดันและกลิ้งวัตถุทรงกลมที่ไม่มั่นคงและพื้นขรุขระแบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้ทั้งพลัง ความสมดุล และเทคนิคที่เหนือชั้นกว่าการยกของขึ้นมาเฉยๆ มันเทียบเท่ามนุษย์เราคนเดียวเนี่ย ที่สามารถดันรถบัส2ชั้น6คันที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารให้เคลื่อนที่ไปได้ แล้วพลังของมันเนี่ยโคตรบ้ามากๆพวกมันทำทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อหาอาหารและสร้างที่ปลอดภัยสำหรับวางไข่เป็นความแข็งแกร่งที่มาจากสัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่โดยแท้จริง แต่
Ensuing
ยังมีพลังที่เหนือกว่านั้นอีก
lasting for hours.
ใน2อันดับสุดท้ายนี้เราจะก้าวข้ามขีดจำกัดของความแข็งแกร่งที่คุณเคยรู้จัก
Finally journey, the leaves a
อันดับต่อไป
feces.
เราจะพบกับตอร์ปิโดมีชีวิต ที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดในชั่วพริบตา
Born
ทำไมในชั่วพริบตาวะเพราะมันเนี่ยคือโคพีพอด
out.
โคพีพอดเนี่ยคือแพลงก์ตอนสัตว์ขนาดจิ๋วนะครับ เจ้าสัตว์ขาปล้องขนาดจิ๋วที่มีความยาวแค่ 1-2 มิลลิเมตรตัวนี้ คือเจ้าของสถิติสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้รุนแรงและทรงพลังที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับขนาดตัวของมัน เมื่อโคบีพอดเนี่ยต้องหลบหนีจากศัตรู โคบีพอดจะใช้หนวดและขาทั้งสองของมันนั้นดีดตัวไปข้างหน้า การดีดตัวครั้งนี้สร้างอัตราเร่งได้สูงถึงครึ่งล้านเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ซึ่งจะสร้างแรง G หรือแรงโน้มถ่วงมหาศาลให้กับร่างกายของมัน
Themselves, like the guinea
เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ
enters the
พลังงานที่โคบีพอดเนี่ยปล่อยออกมาช่วงพริบตานั้นรุนแรงกว่าเครื่องยนต์ของเครื่องบินขับไล่หรือแม้กระทั่งจรวดของกระสวยอวกาศถึง 10 ถึง 30 เท่าเลยนะ มันคือแชมเปี้ยนด้าน power output หรือพลังงานต่อมวลอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือสุดยอดวิศวกรรมชีวภาพแห่งการเอาชีวิตรอด พลังงานทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมาในเสี้ยววินาทีเพื่อหนีพ้นจากความตาย
Along the length of those
เรียกว่า
are
แต่พลังรุนแรงนี้ยังเป็นได้แค่ที่2นะครับอ้าว
mate. Finds
และอันดับหนึ่งล่ะคือตัวอะไรกันแน่ มันคือสัตว์อะไร
notch
มีพลังแบบไหน
his antenna
คำตอบ
grab her.
อาจจะทำให้คุณช็อกนะครับเพราะแชมเปี้ยนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ
Sound part of a
ไอจืดพอสมควร
but it's also
เพราะว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยซ่อนอยู่
when you
ในระดับที่เล็กที่สุดของชีววิทยา
big body water.
มันคือ แบคทีเรียโกโนเรีย ใช่แล้วกูฟังไม่ผิด แชมเปี้ยนของเรานั้นคือแบคทีเรีย โดยเฉพาะแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคหนองใน <laughs> นี่คือแบคทีเรียหนองใน แต่เดี๋ยวก่อน ความแข็งแกร่งของมันเนี่ยอยู่ตรงไหน คำตอบที่ซ่อนอยู่ ก็คือเส้นขนเล็กๆเหล่านี้ที่เรียกว่าฟีไล เจ้าแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยยิงออกไปเกาะกับพื้นผิว และจากนั้นมันจะดึงตัวเองเข้าไปหา และแรงดึงนี่แหละ คือจุดทำให้โลกต้องตะลึง แรงดึงของพีไลแต่ละเส้นเนี่ยเทียบเท่ากับพลังมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อคำนวณเทียบกับน้ำหนักตัวของแบคทีเรียแล้ว มันสามารถสร้างแรงดึงได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ยถึง 100,000 เท่านะครับ โอ้โห พลังขนาดนี้กินเดียวยังอึ้ง ตัวเลขนี้เนี่ยทำลายทุกสถิติที่ผ่านมาแบบไม่เห็นฝุ่น ถ้ามนุษย์เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งระดับนี้ เราสามารถใช้แขนข้างเดียว ดึงเครื่องบิน A380 10 ลำให้เคลื่อนที่ตามเรามาได้ มันคือพลังที่อยู่ในระดับของเทพเจ้าในตำนานเลยทีเดียว และนี่คือบทสรุปที่น่าทึ่งนะครับ ว่าความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงเนี่ยอาจจะไม่จำกัดอยู่เพียงแค่สัตว์ใหญ่ที่เรามองเห็น แต่มันซ่อนอยู่ในทุกอนูของสิ่งมีชีวิต แม้กระทั่งในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เล็กที่สุด นี่คือ10อันดับสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวนะครับ และท่านผู้ชมคิดเห็นไงกับอันดับเหล่านี้เนี่ยก็มาลองคอมเมนต์กันได้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ